สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้แพรจะมารีวิวสกูชี่ชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็ ไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็ไม่ได้มาอวดด้วยนะคะ ช่วงนี้แพรไม่ค่อยอัดคลิปนะคะ ก็ต้องรีบนิดนึงนะคะ เพราะว่าการบ้านมันเยอะมากๆเลยค่ะ ก็ คลิปนี้นะคะมันอาจจะเร็วหน่อยนะ หรือไม่เร็วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็จะรีบหน่อยนะคะ คลิปนี้แพรก็อยู่ในช่วงรีวิวสกูชี่นะคะ ก็ในแต่ละคลิปก็จะมารีวิวสกูชี่หนึ่งชิ้นนะคะ แท้ไม่แท้แบ่งๆกันไปบ้างค่ะ คลิปนี้แพรจะมารีวิวเป็นนี่เลย เป็นมะม่วงของเลยเลยค่ะ อันนี้แพรเพิ่งได้มาใหม่นะคะ ก็อันนี้จะมีเป็นโบเชนสีชมพูนะคะ แล้วก็เป็นแท็กค่ะ คืออันนี้แพรยังไม่เคยแกะเลยนะ มาลองแกะพร้อมกันค่ะ ดูสิสภาพมันใหม่มาก แพรไม่ค่อยได้บีบเลยนะคะ ได้มาเป็นสีเหลืองค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะคะ อย่าบีบตอนอยู่ในแพ็กเกจกันก่อนนะ ซาโลมากค่ะ นี่นะ เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยค่ะ นี่นะคะ มันก็จะมี อันนี้ด้วย หมุนไปทางไหน น่าจะทางนี้นะคะ คลิปนี้ไม่ได้ตัดต่ออะไรมากมายนะคะ นี่คือถุงมันใหญ่มาก เรามาดูกันเลย อือหือ คือออกมาก็ได้กลิ่นขนมปังผสมมะม่วง แต่มะม่วงจะแรงกว่านะคะ คือนี่เลยเนื้อมันเนียนมาก แล้วมันก็จะมีที่หุ้มเหมือนแบบว่าเหมือนผลไม้จริงนะคะ แต่แพรจะเอาออกนะ อ่า นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้เลย คือมันมันมาก คือมันยังใหม่ๆอยู่เลยนะ เรามาบีบกันเลยค่ะ นี่ซาโลมากค่ะ อืม คือมันมัน <laughs> แล้วก็มือแพรนี่ถ้าบีบนี่มันมีเพชรๆด้วยนะ เห็นไหมสังเกต เนาะ แต่ก็ นุ่มซาโลค่ะ ก็ชอบอยู่นะคะ อ้ายน่ารัก <laughs> คือ มันสโลว์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวขอดมกลิ่นหน่อยนะ กลิ่นมะม่วง เดี๋ยวมาลองตรงก้านกันค่ะ ตรงก้านอย่างซาโลเลย โอเคนะคะ ก็คลิปนี้ก็มารีวิวเท่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะ บ๊ายบายค่ะ